วันนี้นะครับ PF จะมาทำการทดสอบความสมบูรณ์ของเข็มโดยใช้เครื่องมือ Seismic Test นะครับ วันนี้จะเป็นการทดสอบเข็มเจาะขนาด diameter 35 เซนติเมตรนะครับจำนวน 4 ต้น อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ 1 ค้อนกระแทก Thor Hammer นะครับ 2 ตัวรับสัญญาณนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรับสัญญาณ หลักการคือเราทำการตอกค้อนลงไปนะครับ เพื่อที่จะให้คลื่นเนี่ยวิ่งลงไปที่ปลายเข็มแล้วก็วิ่งขึ้นมา ตัวนี้จะเป็นตัวรับ และจะสามารถทำการคำนวณความยาวและความสมบูรณ์ของเข็มได้ อันนี้จะเป็นหน้าจอของที่เราจะทำการทดสอบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการทดสอบ ครับ ผมกดปุ่ม นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเข็มปุ่มสตาร์ท นะครับ แล้วตัวนี้เราจับให้แน่นนะครับ ตรงนี้ต้องจับแน่นๆ นะครับ สังเกตเห็นกราฟนะครับ กราฟจะวิ่งขึ้นมา มองเห็นนะครับ ตัวนี้ก็ความยาวเข็ม เห็นไหมครับ ไม่เห็นไม่เป็นไรก็ความยาวเข็มที่ขึ้นมาตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 20 เมตร นะครับ ลักษณะกราฟ ค่าความแปรปรวนรวมกันก็ประมาณนะครับ แล้วเราก็หยุด นะครับ นี่ก็จะเป็นการทดสอบความสมบูรณ์ของเข็ม เสร็จแล้วครับ